เมื่อสักครู่นี้นะคะ พิมพ์ลงไปที่ไปรษณีย์มาปรากฏว่าเจ้านี่ส่งมาถึงบ้านนะคะ คือ Supernose นะคะใครที่เคยเห็น Nose Up ของฝรั่งนะคะ ตอนนี้มาแล้วนะคะ เป็น Supernose ของคนไทยเป็นพลาสติกหน้าตาแบบนี้นะคะ ปรึมนะคะ เอาไว้ใส่ตรงจมูกนะคะ ตรงปลายจมูกก็คือเวลาใส่เข้าไปเนี่ยใส่เข้าไปด้านในเลยนะคะ แล้วมันจะไปค้างอยู่ที่ในจมูกของเราประมาณรูปทรงแบบนี้นะคะ มันจะช่วยให้ปลายจมูกเราเชิดมากขึ้นอย่างตอนนี้เนี่ยพิมพ์ใส่ไว้ที่ข้างนึงข้างซ้ายนะคะ คุณสังเกตโครงสร้างจมูกพิมพ์เปลี่ยนไปจากที่ปีกจมูกอ้วนๆเนี่ยนะคะ กลายเป็นปีกจมูกดูแบนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดึงให้ปลายจมูกเนี่ยเชิดมากขึ้นนะคะ โอ้ nose up จริงๆนะคะ ต้องบอกเลย แต่ทีนี้เนี่ยสำหรับการใส่ครั้งแรกไม่ใช่ง่าย ไม่ได้ว่าอยากจะใส่ข้างเดียวมาโชว์ แต่จริงๆมันก็เป็นไอเดียที่ดีใส่ข้างเดียวมาโชว์จะเห็นความแตกต่างนะคะ แต่ที่ใส่ข้างเดียวมาโชว์เพราะว่าอีกข้างหนึ่งยังไม่มีปัญญาใส่นะคะ เพราะว่าการใส่ครั้งแรกเนี่ยเขาระบุข้างก่อนว่าใส่ครั้งแรกต้องใช้ความพยายามและระยะเวลานะจ๊ะอะไรประมาณนี้นะคะ คือมันก็ต้องข้ามผ่านความรู้สึกว่าเอาอะไรไปยัดจมูกนะ แต่ซึ่งอันมันใหญ่ขนาดนี้ค่ะ คุณไม่สามารถจะหายใจมันลงไปได้อยู่แล้วนะคะ มันใหญ่เกินที่จะแบบทะลุทะลวงเข้าไปยกเว้นแต่คุณเอาเลย <laughs> กระทุ้งเข้าไปอย่างนี้นะคะ เวลาที่มีมันอยู่ตอนนี้ก็รู้สึกได้ว่ามันมีอะไรอยู่แหละ มันไม่ถึงกับโอ้โห invisible อะไรอย่างนี้นะคะ เพียงแต่ว่าใครที่ชอบแคะขี้มูก หรือว่ามีน้ำมูกกำลังเป็นหวัดพิมก็ไม่แนะนำให้ใส่มันคงจะแบบกระอักกระอ่วนนะจะสั่งจะฮึดฟุตอะไรมันก็คงจะยากนิดนึงนะคะสำหรับขนาดนะคะเขามีทั้งหมด 3 ขนาดด้วยกันนะคะ มี XS S แล้วก็ไซส์ M นะคะสำหรับตัวพิมพ์เองเนี่ยพิมพ์ใส่ไซส์ S นะคะไซส์ S เมื่อสักครู่นี้พิมพ์เอาลอง XS มาใส่ดูปรากฏว่า XS แล้วก็เอ๊ะทำไมใส่แล้วเหมือนกับมันลื่นๆออกมาตลอดคือมันสั้นเกินไปนะคะทำให้มันไม่สามารถเกาะข้างบนข้างล่างอย่างนี้ได้นะคะ มันก็เลยใส่ไม่อยู่ว่าเถอะมันก็หลุดออกมาแล้วก็อ๋อจริงๆเราต้องใส่ไซส์ S นะคะสำหรับข้อมูลการจัดซื้อนะคะ พิมพ์ไม่มีรายละเอียดอะไรมากไปกว่านี้ นอกจากข้างกล่องที่เอาให้มานะคะราคาก็ไม่ได้บอกมานะคะ เพราะนั้นสามารถลองเข้าไปได้นะคะ Line นะคะ Supernose นะคะ แล้ว Instagram Supernose ไทยนะคะ มี Facebook ด้วยนะคะ ก็ลองเข้าไปดูแล้วกันเนาะ เผื่อใครอยากจะจมูกโด่งแบบด่วนๆแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเย็นนี้คืนนี้เรามาเจอกันทาง Socialcam อีกรอบนึงค่ะ